สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันอีกแล้วนะครับผม ในวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวที่เป็นหนึ่งในเรื่องประหลาดที่สุดเท่าที่ผมเคยได้ยินมาเลยนะครับ ทุกคนรู้ไหมว่าบนโลกนี้เนี่ยนะครับผมมีประชากรผู้หญิงอยู่ทั้งหมดกี่คน ถ้าตีเป็นเลขกลมๆเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามพันเก้าร้อย ล้านกว่าคน ซึ่งก็เยอะมากๆเลยถูกไหมครับ และถ้าผมบอกว่ามันมีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยที่ตั้งแต่เกิดมาและเสียชีวิตในวัย แปดสิบสอง ปีเนี่ยทั้งชีวิตของเขาเนี่ยนะครับผมไม่เคยเห็นผู้หญิงสักคนเดียว ไม่รู้ว่าผู้หญิงหน้าตาเป็นยังไง ท่านผู้ชมจะเชื่อไหมครับ เขาคนนั้นนะครับผมมีชื่อว่าไมเคิลโทโลโทสเรื่องราวของเขาจะเป็นยังไงนะครับผมทำไมตั้งแต่เกิดมาเขาถึงไม่เคยเห็นผู้หญิงสักคนเดียว มันเป็นไปได้ยังไงนะครับผมถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเราไปฟังเรื่องราวของเขากันเลย หลายคนอาจจะบอกนะครับผมว่าเฮ้ยมึงบ้าหรือเปล่า คนเราเนี่ยยังไงก็ต้องเกิดมาจากนะครับผมท้องแม่ซึ่งแม่ก็เป็นผู้หญิงถูกไหมจะบอกไม่เคยเห็นผู้หญิงได้ยังไง อันนี้เนี่ยขอไม่นับแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนเราเป็นทารกออกจากท้องแม่มาเนี่ยไม่มีใครนะครับผมที่จะจำเหตุการณ์ตอนนั้นได้หรือจำหน้าแม่ของตัวเองในตอนนั้นได้หรอกเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ตอนเกิดเนี่ยไม่นับนะครับเรื่องราวของเขาเนี่ยนะครับผมมันเริ่มต้นขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบหก ไมเคิลโทโลโทสเนี่ยนะครับผมได้เกิดมาที่เมืองเมืองหนึ่งนะครับผมใกล้ๆกับภูเขาอาโทสในประเทศกรีซซึ่งหลังจากที่เขาเกิดมานะครับผมได้เพียง สี่ ชั่วโมง แม่ผู้ให้กำเนิดเขาเนี่ยนะครับผมก็ได้เสียชีวิตไปเพราะการเสียเลือดจากการคลอดเขาออกมา ซึ่งเขาเนี่ยนะครับผมก็ไม่มีญาติคนอื่นหลงเหลืออีกเลยมีเพียงแม่คนเดียว ด้วยเหตุนี้เนี่ยเขาเลยกลายเป็นเด็กกำพร้าตั้งแต่เกิด และได้ถูกเอาไปทิ้งไว้นะครับผมที่หน้าบันไดของอารามแห่งหนึ่งที่อยู่บนภูเขานะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับผมเขาเนี่ยก็ได้ถูกรับเลี้ยงอุปการะนะครับผมโดยกลุ่มบาทหลวงออร์โธดอกซ์ที่อาศัยอยู่ในอารามแห่งนั้น และชื่อไมเคิลโทโลโทสเนี่ยนะครับผมก็ได้ถูกตั้งและมอบให้กับเด็กชายคนนั้น เวลาผ่านไปเนี่ยไมเคิลเนี่ยนะครับผมก็ได้ถูกเลี้ยงและได้รับการสอนโดยบรรดาบาทหลวงที่อยู่ในอาราม และไม่เคยมีสักครั้งเลยนะครับผมที่ไมเคิลเนี่ยจะออกจากอารามแล้วก็ลงจากภูเขาไปยังหมู่บ้าน บวกกับนะครับผมได้มีกฎหมายข้อหนึ่งที่เรียกได้ว่านะครับผมมีมาตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกสิบ นะครับผมเรียกได้ว่าเป็นกฎหมายที่มีอายุยาวนานกว่า เก้าร้อย ปี กฎหมายนั้นเนี่ยนะครับผมเป็นการห้ามผู้หญิงและสัตว์เข้ามาในบริเวณพื้นที่อารามบนภูเขาเอทอสนี่เนี่ยนะครับผมจึงเป็นเหตุผลหลักเลยที่ทำให้ไมเคิลเนี่ยไม่เคยเจอหน้าผู้หญิงเลยสักครั้งเพราะผู้หญิงเนี่ยไม่ได้รับอนุญาตให้เข้ามายังอารามสถานแห่งนี้ ซึ่งไมเคิลตอนเป็นหนุ่มเนี่ยนะครับผมก็กลายมาเป็นพระบาทหลวงที่เคร่งในศาสนามากเลยนะครับเพราะชีวิตของเขาเนี่ยไม่ได้เจอสิ่งเร้าอย่างอื่นเลยอารามแห่งนั้นเนี่ยเรียกได้ว่านะครับผมเป็นสถานที่ปิด conservative จัดๆเลยนะครับผมไม่มีไปรษณีย์ไม่มีหนังสือพิมพ์ไม่มีวิทยุไม่มีโทรทัศน์ซึ่งไมเคิลเนี่ยก็ดำรงชีวิตแบบนั้นไปนะครับผมจนถึงปี หนึ่งพัน เก้าร้อยแปดสิบสาม ที่เขาเนี่ยเสียชีวิตด้วยวัย แปดสิบสอง ปี ที่ทั้งชีวิตเนี่ยนะครับผมไม่เคยคุยไม่เคยเจอหน้าและไม่เคยรู้เลยนะครับผมว่าผู้หญิงเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง เรื่องราวนี้เนี่ยดูเหมือนจะเป็นเรื่องราวที่เกินจริงนะครับผมแต่ว่าจนถึงวันนี้เนี่ยนะครับกฎหมายข้อนั้นเนี่ยก็ยังอยู่ณอารามตรงนั้นนะครับผมมีเพียงผู้ชายเท่านั้นที่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปในสถานที่นั้นได้ แล้วกฎของพระบาทหลวงที่นั่นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ strict กว่าที่อื่น ยกตัวอย่างเช่นนะครับผมบาทหลวงออร์โธดอกที่นั่นเนี่ยห้ามโกนหนวด ห้ามทะเลาะกัน ห้ามต่อยตีกันเด็ดขาด และห้ามถามคนข้างนอกเด็ดขาดนะครับผมว่าเรื่องราวและชีวิตของโลกภายนอกมันเป็นยังไง ก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในไม่กี่สถานที่นะครับผมที่ยังคงยึดมั่น traditional เดิมๆ ประเพณีเก่าแก่นะครับผมที่สืบสานกันมาน่าจะหลักพันปีแล้ว เพราะไอ้กฎห้ามผู้หญิงขึ้นมาเนี่ยมันถูกใช้งานมาตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันหกสิบ จนถึงปัจจุบันถูกไหม แสดงว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยนะครับผมต้องมีประเพณีที่เก่าแก่กว่านั้นอยู่แน่นอน ทุกคนคิดว่ายังไงกันบ้างนะครับผมกับเรื่องราวนี้เป็นเรื่องที่ไม่ได้เกี่ยวกับการทหารการสงครามนะครับผมแต่ก็เอามาแทรกคั่นกลางไว้บ้างก็น่าจะดี ชอบกันไหมครับทุกคนถ้าชอบใจยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คลิปของเราด้วยนะครับวันนี้หากข้อมูลผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงๆนะครับผมวันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้แล้วครับท่านผู้ชม bye bye ครับสวัสดีครับขอบคุณมากเลยครับ